ก็สรุปเรื่องการให้น้ำเนี่ยทุกคนต้องหนึ่งรู้จักดินตัวเองด้วย
ใช่ดินตัวเองด้วย
แล้วก็สังเกตลูก
ใช่
มันนิ่มมันตึงไหม
ไม่ใช่
ต้องเพิ่มน้ำลดน้ำอะไรยังไง ก็จะจับจุดของตัวเองได้
ใช่
เนาะ
ก็เหมือนเราจะเอาดอก ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
ต้องดูว่า ใบมันเมื่อตอนได้สายช่วงใบมันตกไหมใบอะไรเงี้ยเราต้องดูน้ำว่า
อืม
จะให้น้ำเร็วยังเงี้ยมันจะเอาดอกเงี้ยให้น้ำตอนจะเริ่มเอาดอก
ครับ
เหมือนกัน
ได้เดี๋ยวพี่บรรจงเราเดินไปต้นข้างหลังหน่อยผมเห็นว่ามันยังเป็นนิ้วก้อยเหรอเขาเรียกไม่ถูกเรียกอะไร
ได้ครับ เป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหางแย้อยู่
หางแย้
แต่ก็เนี่ยเริ่มขึ้น
เป็นไง ความใหญ่ก็ไม่ต่างกันกับต้นเมื่อกี้
ใช่ฮะ
ต้นนี้ให้น้ำยังไงพี่
เท่ากันครับเท่ากัน
นะเหรอ
เท่ากันเลย คือมันเป็นแปลงเดียวกันคือเท่ากันมันคือก็อยู่ได้
อ๋อ
ตัวนี้ให้40 นาทีอันนี้40
40 นาทีไม่มีร่วง
ไม่มีร่วงนะคือ เราพยายามเลี้ยงต้นนี้ไงลูกหางแย้นี่ก่อนไงจะเพิ่งให้เยอะ
ไอ้ที่และที่ร่วงนี่คืออะไรพี่
สอยทิ้งไงผมสอย
อ๋อพี่สอยทิ้ง
ครับแต่ง
คือมันนำเพื่อนเหรอ
ใช่มันเยอะไปไงมันเราไว้มันก็ไปโตไง เนี่ยผมสอยทิ้งเนี่ยมันเยอะแยะว่าลูกใหญ่เนี่ย
โอ้มันออกทุกกิ่งเลยพี่
ใช่ฮะ ผมต้องคือเราต้องนับว่ามุดต้นนี้เราไว้100
เอา
ลูก
ครับ
เราต้องเอาเฉลี่ย ต่อกิ่ง
ต่อกิ่งพี่ก็หาร
ถ้ามีรุ่นพี่เยอะเราก็เอารุ่นพี่ไว้
โอ้
ต้องดูแต่ว่าแต่ละต้นว่าเรา บางต้นก็ผมก็ไว้150 ลูก
ใช่เพราะต้นใหญ่นะแล้วกิ่งมันอ้วนมากเลยพี่
ใช่ผมไว้ ใช่ฮะผมไว้150 ลูกลูกก็3 โล 4 โลหมดเลย
ป๊าบ
ผมมาทำให้เขาเนี่ยปีนั้นผมมาทำให้ลูกได้4 โล 5 โลหมด
ต้นละ 4-5 หมื่นดิทั้งนั้น
ก็ประมาณนั้นนะ คือแต่เราต้อง เป็นคนจัดการเองว่าฉีดอะไรฉีดอะไรใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนปัจจัยในการใช้เนี่ยเราจะควบคุมและ
ใช่
ช่วยเขาแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้
เขาก็ทำใช่เราต้องคอยดูไงว่าเวลาเนี้ยน้ำเท่าไหร่
แม่นเรื่องตรงนี้ สำคัญนี่แหละ
เขาต้องคอยผมก็เข้ามาด้วยเขาไง
ครับ
คือ เขามีที่แต่ว่าเขาไม่สามารถจะบริหารได้ไม่เป็นเนี่ยคือเขาไม่เป็นอ่ะเขาเป็นทนายเงี้ยเขาไม่เป็น
ไม่มีเวลามาดู อืม ครับ
แม่เขาก็ทำแบบว่าแบบโบราณโบราณให้ง่าย
ทำแบบรุ่น
รุ่นเก่าๆอ่ะ
เก่าๆเนาะ
เหมือนผมก็คนรุ่นเก่าเหมือนกันแต่นี้เราต้องมาศึกษาเอาใหม่เพิ่มเติม
ใช่เดี๋ยวนี้ โลกเอยอากาศเอยมันปรับเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ที่ผมเข้าไปหาลุงตีครั้งแรกอะผมก็อยากรู้ทำไมมันป่วยไง
อืม
ผมว่าผมก็ทำมาแล้วทำไมถึงจะดีขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ไปศึกษาเอามั่ง
อืมอืม ครับ
ก็เรียนรู้ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงอะไรบุญน้ำ
แสดงว่าชาวสวนเองก็ต้องอัปเดตข้อมูลข่าวสาร
ใช่ใช่บางคนเขาก็ไม่ได้ทำนั่นแล้วเขาก็ไป มุดร้านค้าจัดตัวไหนมาก็เอา
ก็ใช้ไป
พอมาป่วยเปลี่ยนมาอีกแล้วแล้วมันจะหายังไงอ่ะแล้วก็ไม่รู้ไง
ต้องมีความรู้นิดนึงเนาะเกษตรกรเราเองก็สำคัญ
ใช่ใช่มันก็ต้อง เราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ทำยังไงถึงจะติดลูก
โอ้
เนี่ย ต้องแก้ไขยังไง
ของพี่นี่ติดจนต้องแต่งแล้วเนี่ยเพราะว่าผมเห็นนี่แต่งหลายรุ่นแล้วนะ
ของผม อันนี้แต่งให้หลายรุ่นอยู่
มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กลูกอะไร
อันนี้แต่งเขา ถือว่าได้อยู่
อุ้ย พวงนี้ก็เต็มคาราเบลแล้วพี่นะฮะ
<laughs> ครับกิ่งนี้ก็เผลอพอแล้ว
เต็มคาราเบลพอแล้วเนี่ย5-6 ลูกเนี่ย
เนี่ย6-7 ลูกอ่ะเนี่ย
เหรอ7เลยเหรอ
6 7 8 ลูกอ่ะ ผมสอยออกอีกเนี่ยไอ้รุ่นเล็กยังมีอีกเนี่ยรุ่นเล็กยังมีเกาะมาอีกเนี่ยผมไม่ได้จะสอยทิ้งไม่ได้สอย
โอ้เจ้ากี่รุ่นล่ะ
ไม่มาถ้ากิ่งเดียวเราไม่พอเราก็เอารุ่นเล็กทิ้งเลย
อ๋อพระเจ้ารุ่นเดียวเลย
รุ่นเดียวเลย
อ๋อเพราะว่ามันพอไงั
ม นพอกิ่งไงเราจะไม่เอาละเราจะปล่อยทิ้งเลย
โอ้ ไหนว่าปัญหาเยอะเหลือเกินแปลงนี้ทำไมลูกดกขนาดนี้
ใช่ฮะมันเราแก้ไขหน้าการด้วยก่อนนะเราไม่ถ้าเราไม่แก้ไขมันก็ไม่ได้ไงก็เลย
ถือว่าจังหวะที่พี่มาแก้มันทันอยู่เนาะ
ทันเวลาอยู่ไงทันเวลาอยู่ผมเข้ามาก็ถือว่าเขาก็ดีใจเราสามารถแก้เขาได้ไงผมก็
โอ้ย บางคนเซียนทุเรียนน่ะแต่เข้าไปไม่ทันเวลาก็
ใช่มันไม่ทันก็มันเลยแล้วว่าสมมติว่า
หงายหลังเลยนะ มันเลย
ใบไม่สามารถจะเลี้ยงลูกได้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะติดได้
โอ้โห ใช่ใช่
เพราะอาหารไม่ได้ไงมันก็ต้องเขาก็ต้องปล่อยทิ้งเกลี้ยง
เดี๋ยวเราให้พี่มาดูใบเดิมเลยนะ ใบเดิมที่ไม่ได้มีปัญหาใบอ่อนมันใหญ่มากนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยสมบูรณ์แล้ว
อันนี้มันไม่มีโรคไงมันไม่มีเนี่ยมันหลังไง
ตัวนี้ก็ปูน้ำกับกินแคลแมกไหม
ใช่คือเราอันนี้ใบใหม่ใบใหม่ไงใบใหม่
ใบใหม่
คือเดี๋ยวปีนี้ผมจะ
สมบูรณ์
มาทำใบครั้งแรกเลยไงไม่ให้ใบเสียเลยไง
ไม่ให้เสียเลยนะ
ใช่คือลงคืองานก็คือเตรียมใบปีหน้าใหม่เตรียมใบเพราะตอนนั้นก็เตรียมใบเลยเตรียมใบใหม่
เอาให้ทันนะรอบนี้นะ
ใช่อ๋อไม่ให้เสียใบไง
<laughs> อย่าเข้ามาแก้นะ
มันไม่ต้องเข้ามาแก้ <laughs> ก็บอกแล้วเขาไม่เขาก็ผมบอกแล้วไงบอกว่าของอันไหนที่ไม่ได้คือไม่ได้เงี้ย
โอ้โห
คือผมก็ต้องแก้ไขให้เขาใบใหม่ไงมันมาดูให้เขา
ครับ ตอนนี้เราก็ไม่เรามองไปไอ้พวกใบเหลืองแต่ก่อนไม่เจอแล้ว
ไม่ค่อยมีแล้วแต่ถือว่าดีถือว่าโอเคอยู่
ครับ แต่ว่ามีรุ่นเหมือนเร่งใบเล็กๆก็ยังเห็นอยู่
ใช่เพราะว่ามันเราให้มัน
เราต้องรีบใช่ไหมช่วงนั้นอ่ะ
เราไม่ใช่เราทีแรกเราฉีดไปให้มันยังไงได้ให้มันโตแก่ทันก่อนที่จะ
ไม่งั้นร่วงหมด
งั้นลงหมดดิมันจะไปเลี้ยงใบไง
โอ้ ใช่
เราต้องเอาเร่งใบให้มันแก่ ไงก็ได้ให้มันทันเหตุการณ์ที่ว่าเราต้องเอาลูกไว้อะ แก้ไขไว้ก่อนนะเดี๋ยวตอนคืออันนี้เราไงก็ได้ขอให้มีใบเลี้ยงลูกได้ก็พอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมาทำใบคือปีหน้าใหม่ทำใบใหม่แต่ลูกแล้ว
ก็ถือ ครับ ก็ถือว่ายินดีกับแปลงนี้ด้วยที่มาเข้ามาทัน
ใช่ <laughs> มาแก้ไขทันเขายังเขาก็ดีใจ พี่มาดูให้ผมได้ก็มาดูแล
<laughs> ปกติอยู่คนละฝั่งกันเลย
ฮะผมอยู่นู่นไงคนฝั่งพอดีแฟนน่ะเขาก็ทำงานโรงพยาบาลด้วยกันเขาก็รู้เป็นเพื่อนกันเงี้ยผมก็เลยรู้จักเขาก็เลยเข้ามาดูแลเขาเมื่อปีนั้นน่ะผมจะเข้ามาจริงแล้วแม่เขาก็ไม่ยอมรับอ่ะ
อ๋อ อืม เออ
ต้นทั้งตายไปเยอะ แล้วเขาต้องบอกพี่มาไม่ดูผมหน่อยเถอะผมเข้ามาทีไรผมจะไม่มีลมเป็นลมแล้วเนี่ย
ตายเราเห็นร่องรอยอ่ะ <laughs>
เขามีเยอะเขากี่ร้อยต้นน่ะแล้วมาป่วยไง
ใช่แล้วต้น10 กว่าปีเนี่ยบางทีน่ะเสียดายไหม
ครั้งแรกเลยนะของเขา400ต้นน่ะทำได้ ไม่ถึง2 ล้านน่ะ บอกพี่ ของผม100ต้นเป็นล้านนะพี่
ใช่
แล้วผมมาดูแลเขาใหม่ไง ก็ไป3 ล้านถึงกับ4 ล้าน แล้วเขาก็ ผมก็ไม่ได้มาอีกไงผมก็หยุดไป อย่างนั้นนะ
ปีนี้น่าจะ กู้คืนได้อยู่
ปีนี้ถือถ้าราคาดีถือก็ได้ตังค์เยอะนะถือก็ได้อยู่นะ
ได้ตังค์เยอะครับ
ถือก็ผ่าน
เพราะยังเหลืออีกหลายร้อยต้นนะ
เกณฑ์ เหลืออยู่
ไอ้ที่รุ่นที่เรายังไม่มาเนี่ยก็ตายไปก็ตายกัน
ก็ผมบอกว่าพี่เขาแง่ว่าเรามันต้องคิดมากเราคิด150ต้น
อืม
ต้นละ80อะไรเงี้ยเราคิดขายโลละ100ก็พอ
อืม
ต้น80ลูกโลละ100ต้นละผมคิดตีลูกละ3โลอ่ะผมไม่ตีลูกมาก
ครับ
ลูกละ3โล
อืม
หมด100ลูก80ลูกคูณไปผมว่าพี่หนูคิดมา3 ล้านก็ต้องได้
ต้องได้แล้วเราเอาแค่เอาเต็มเต็ม150ลูกพอ
ใช่
ไอ้150ต้น ไม่ต้องไปเอาทุกต้นอ่ะเพราะว่า
เพราะมันมีหลายต้นมาก110ต้นไงนี่เราแค่
มัน เราเข้ามาทำกลางคันเนาะ
ใช่มัน
แต่ถือว่าได้ลูกขนาดนี้ก็สุดยอด
ที่แรก เนี่ยเหมือนแปลงเนี่ยเขาก็ทิ้งไว้นะเพิ่งมาทำ ปีนี้
อืม
แปลงนี้ที่ใบดำๆเนี่ย เขามาทำที่ผมก็คุยเจ้าของสวนเหมือนกันว่า
ครับ
ต้องดู ถ้าเราให้น้ำมากเกินมันก็จะไม่ติดเอา
ใช่
ต้องดูก่อนว่า ถ้าเป็นลูกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ ผมก็ไม่ได้ไปคุยกับแบบ ของเราทำลงนี้ไงก็ไม่ได้คุยกันนี่ไงเพราะถ้าของเราดีกว่าเราคุยได้
อ่า ใช่
คือแปลงนี้ต้องเด่นก่อน
ของเราก็เพิ่งฟื้น <laughs> จะไปคุยเยอะ
ใช่ของเราต้องใช่คุณไม่ออกไง คือเราต้องเด่นก่อนไงต้องดีฝ่าก่อนไม่ป่วยหายป่วยอะไรเงี้ยเราสามารถ
อืมอืมอืม
ข้างๆคุยได้หมดอ่ะ
ใช่
ตอนแรกเขาเห็นมันเหลืองหมดไงก็ที่เขาสั่งปูนทำไมเขามาคืนได้
ทำไมมันฟื้นใช่ไหม
ใช่ใช่ผมลงมาดูเขาไง
เขาก็ต้องอยากรู้หน่อยแหละ
เขาทำไมถึง หายถึง ไม่เป็นไรงี้ไงเขาก็อยากรู้
ใช่ก็เดี๋ยววันนี้พี่บรรจงจะมีซ่อมบางต้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราใช้ตัวโปรแคลชนิดน้ำ ซ่อมให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานเป็นยังไง นะครับ
ครับ
เอาวันนี้ขอบคุณพี่บรรจงมากครับสำหรับข้อมูลในเรื่องการดูแล ทุเรียนที่มันต้นหนึ่งมีหลายรุ่น
จะหลายรุ่นมันดูแลยากนะการ
การให้น้ำการอะไรยังไง
ให้น้ำการพ่นยาต้อง
อืม
ก็ต้องพ่นแบบว่า ตัวเดียวว่ามันต้องเผื่อตัวใหญ่ด้วยเงี้ยลูกใหญ่งี้ไหมก็ต้องเหมือนกันหมดอะ
อื ม
แต่ให้น้ำต้องเลี้ยงน้องไว้ก่อน
ครับเอาแล้วยาช่วงนี้ใช้อะไรกันบ้าง
ยาก็มีพวกยาอะไรยาพวกเพี้ยไฟอะไรเพี้ยไฟไรแดง
พี่ไฟแดง
เนี่ย
แรงๆนี่ต้องไรแดงหน่อยนะ
ครับไรแดงผมฉีด10 วันครั้งอ่ะ10 วันครั้งไรแดง
โอ้
แต่นี่ถือว่าโอเคไม่มีใช้ได้อยู่
โอเคถือว่าใบสะอาดอยู่
ใช้ได้อยู่
เท่าที่เรามองใบคือสะอาด
ใบใช้ได้ผมก็ให้เขา
ใช้ได้
บวกกำมะถันได้ด้วยไหมด้วย
กำมะถันตัวไหนครับพี่
กำมะถันเนื้อทองไงกำมะถันที่ของโซตัสอ่ะ
อ๋อ กำมะถันที่ลุงตีชอบใช้แนวนั้นนะเอา
ใช่ใช่ มันฉีดแล้วใบมัน
ใบสะอาดดี
อาจจะใช้ได้อยู่
สุดยอดแนวทางนี้
ผมก็ใส่ไป2 ขีด
อืม
ต่อน้ำ200
ครับเดี๋ยว
ถ้าพ่นลูกก็ขีดเดียว
ขีดเดียวนะ
ขีดเดียว
แล้วสวนเนี่ยพี่คิดว่ามันจะ final ก็คือลูกที่เราไว้พอต้นและประมาณช่วงไหน
ก็มัน แถวไข่เป็ดไข่ห่านเนี่ยผมจะนับคือนับลูกแล้ว
อืม
50 100หรือ550กับ150ไปเลยไม่มีเผื่อ
อ๋อช่วงไหนพี่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทีว่า มันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่พี่แต่งแล้ว
เนี่ยมุดว่าเต็มที่ก็ไข่ไก่อ่ะผมก็จะนับแล้วมันคือไม่มีการเลี้ยงแล้ว
ไม่มีอ่ะ
150 150 50คูณ 50
ไม่เอาแล้วหลังจากนั้น
เมื่อไม่นั้นนับตัดทิ้งหมดเลย
อ๋อ
คือจะเรียงนับลูกเลยว่าต้นนี้จะไว้เท่าไหร่คือนับไปเลย
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวพอรุ่นนี้ขึ้นเป็นลูกผมก็จะนับเขาแล้วเนี่ยรุ่นนี้รุ่นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวพอเป็นเท้าไข่ไก่ผมก็จะนับลูกแล้ว
เอาได้ ให้มันพอต้นก่อนนะ
ใช่ใช่ให้มันพอต้นให้มันเกินตัดทิ้งเลย
ให้มันไล่พี่ทันก่อนตอนนี้
ใช่ให้มันขึ้นลูกก่อนแล้วผมก็จะตัดเนี่ยตัดทิ้ง
โอ้โหวันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่บรรจงพอสมควรเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวแปลงนี้เรามาอัปเดตกันอีกสักตอนที่ พี่บรรจงแต่งเสร็จเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่า
รอ
เอาไว้ 100ลูก 150ลูกอะไรก็ว่าไป
อีกสักประมาณ ใช่ฮะใช่ว่ามันจะโตขนาดไหน
มันยังอยู่ดีมีแรงกันไหมหรือมันจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ใช่ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาประมาณสักช่วงกุมภาใช่ไหมพี่
ใช่มานี่แหละมกราคมกุมภา
หรือช้าไป
ประมาณสักเดือนนี่แหละ
เดือนหนึ่งเนาะ
ใช่
ก็ประมาณวันนี้ก็คือวันนี้คือสิ้นเดือนมกรา
ใช่
อ่ะเดี๋ยวสิ้นเดือนกุมภาเรามาอัปเดตแปลงนี้ว่าเป็นลูกเรียบร้อยพี่บรรจงแต่งหมดแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ดูสิลูกมันยังอยู่ดีมีสุขกันไหม
ผมก็ น่าจะอยู่นะฮะ
น่าจะอยู่
น่าจะอยู่เพราะเราดูแลอยู่มันน่าจะอยู่
เรารู้แล้วตอนนี้ห้ามไปไหนพี่ต้องใกล้ชิดนะ
<laughs> ผมก็ เข้ามาดูอยู่เรื่อยตอนพ่นยาผมก็ต้องเข้ามาดูไงผมต้องเคลียร์งานที่บ้านก่อนไง
ต้องดูแปลงตัวเองก่อนนะ
ใช่
อย่างวันนี้ก็มาคุมการฉีดยาการอะไร
ใช่
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดู ปรับ pH ดินหน่อยวันนี้เดี๋ยวพี่บรรจงจะแนะนำการปรับ
ใช่
pH ดินต้นที่ยัง pH ดินมีปัญหาอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่บรรจงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ